แหละ
อยู่ที่ไหน
น่ะจะปัญญาอยู่นะ
ที่บ้านนะ
อืม
ที่บ้านนะ
เออ
เห็นหงายท้องเลยอ่ะ บ้านไหน
บ้านที่บ้านนี้อ่ะ
อ๋อ
เออ
นึกว่าแต่แรกนึกว่าเป็นในนางเอฟเฟกต์นึกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์
มันตั้งกล้องอยู่
อ๋อแต่พี่รันไปถากหญ้าหรืออะไรเห็นหงายท้องสุด
ปัญญาอยู่ โอ้ยสองอันใช่ไหม
ของงานเอาตังค์แล้วนะ
โอเค ให้ให้ให้อีกรอบก็ได้
ห้าสิบบาทอย่าขมเยอะนะ
มีเยอะหรอกเดี๋ยวใส่นมสดไปเยอะสิแม่เดี๋ยวก็ใส่นมสดไปเยอะ
กินเดี๋ยวสั่นสู้
โอ้โห
เงี้ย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 
นี่มันสั่นตู้นะ
จะสั่นถอย
เออ
สั่นถอยหนาว
สั่นต่อยมันจะหนาวอันละ
สั่นสู้ไงคนสั่งเอาเลยเขาไปกินแล้วมันเขาเบื่อ
ใครอ่ะ
ก็พี่สาวไงแต่ก็สั่งเอาเลยไปถุงละห้าสิบบาทห้าสิบบาท
อืม
พี่ดันต้องซื้อเป็นกะลอนแล้วพี่รัน
นี่เป็นกะลอนเนี่ยหมด
เป็นกะลอนเนี่ยเดี๋ยวก็หมด
หมดไปรู้กี่กะลอนแล้วสามกะลอนแล้วเช้าเนี่ย
เออแล้วพี่รันกะลอนพี่รันไปทิ้งนะ
ฮะ
กะลอนทิ้งนะ
คุยขายได้
อ๋อ
เออ ถ้าไม่มีคนเอาก็ขายไป เดี๋ยวแป๊บถ้าถ้าถ้าเกิดไม่มีคนเอาก็ขายไป นี่ใส่นมสดกระทุ้งกระทุ้งหน่อยเวลาขมอ่ะ
กาแฟยกล้อไม่ใช่อะไรยกล้อ
ยกแล้วเนี่ย
กาแฟยกล้อ
ยกไปแล้วเนี่ย
แล้วขายแล้วเลยนะจ๊ะไม่ใช่แบบว่าแต่แล้วก็เปลวอะไรยกล้อ
อ้าว
เฮงเฮงปังปัง
อ่ะทางนู้นอะไรครับผม
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้โหร้อนเหรอ โอ้โหไม่ มันจะไม่ค่อยร้อนเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวแป๊บไม่ได้ส่งไม่เลย แป๊บนะ
ไม่ร้อนมากก็ไม่เป็นไรก็เอาพอกินได้อะ
โอเค เอาพอกินได้
ครับ
มันมันร้อนสูงไม่ไหว
เอาน้ำตาลน้อยครับ
เอาใส่น้ำตาลหรือใส่นม
ไม่ใส่นม
ใส่นม แต่น้อยหน่อยใช่ไหมเอาไม่หวานน้อยนะ
เอาหวานน้อยครับ
โอเค มันก็พอได้อยู่
เยอะก็จะอ้วนขึ้น
อุ่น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 
นี่เอาอะไรโซดาอ๋อเดี๋ยวโซดา
แดงโซดา โอเค
เดี๋ยวโซดาจะเอาโซดาไฟ
นี่ครับผม
ครับ
พอพอพออุ่นอุ่น
ครับ เอาโซดา
แดงโซดา แดงโซดา แป๊บนึง
อืมขนาดนี้อ่ะเดี๋ยว
แดงโซดา แดงโซดา เฮ้ยตะกี้สั่งอะไรวะกาแฟใช่ไหมโอเค กาแฟ กาแฟ อืม
มาครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็ท่านที่นำเทียนมานะครับ ก็เตรียมวางไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะยังจะนำกล่าวถวายเทียนและก็ถวายผ้าของสงฆ์นะ
ได้แล้วจ้า